เดือนกรกฎาคม 2566 มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด 3 นะครับ 3 ดวงแต่ทั้งหมด 4 รอบนะครับผม 3 ดวง 4 รอบได้แก่ดาวพระพุธจะโคจรในวันที่ 4 กรกฎาคมเวลา 22:59 น.เข้าสู่ราศีกรกฎดาวพระพุธนี้ถือว่าย้ายดวงที่ 1 นะครับต่อมาดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 14 กรกฎาคมเวลา 16:46 น.ก็เข้าสู่ราศีกรกฎเช่นเดียวกันเป็นดาวดวงที่ 2 ต่อมาดาวพระอาทิตย์นะครับจะเข้าสู่ราศี กรกฎได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เวลา 14:53 น.และดาวพระพุธจะย้ายจากราศีกรกฎไปเข้าสู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและมหาจักรใน2สถานด้วยกันก็คือวันที่ 23 กรกฎาคมเวลา 0:31 น.เป็นดาวดวงที่ 3 แต่ย้ายครั้งที่ 4 อันนี้คือดวงดาวที่จะโยกย้ายในเดือนกรกฎาคม 2566 ครับ สำหรับ ลัคนาราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคม 2566 นั้นนะครับภาพรวมในเดือนนี้มีแนวโน้มในเรื่องราวของความรักถือว่าเป็นจังหวะจับโคนที่ค่อนข้างจะดีเรียกว่าเทพยดาจัดการให้ถ้าหากคุณโสดอยู่มีแนวโน้มที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจเรียกว่าเริ่มเปิดโอกาสเปิดประตูหัวใจจากเดิมอาจจะเคยผิดหวังตอนนี้แนวโน้มสมหวังค่อนข้างมา มาจากไหนมาจากการแนะนำของเพื่อนหรือญาติพี่น้องที่แนะนำมาให้คุณได้รู้จักในขณะเดียวกันใครที่ทำเรื่องของธุรกิจมีโอกาสในเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจจะนำโอกาสสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาให้ยิ่งเป็นเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์ผมว่าโดดเด่นเป็นพิเศษหากใครกำลังเล็งช่องทางขยับขยายเติบโตนี่ถือเป็นโอกาสเหมาะสมที่คุณมีแนวโน้มที่จะได้ทำเลทองคำหรือทำเลที่ดีซึ่งในช่วงนี้นะครับ ทำเลมันหายากแต่ดวงชาวราศีพฤษภกลับหาได้ง่ายทำเลที่คุณจะหาได้ตอนนี้จะเป็นศูนย์บัญชาการหรือธุรกิจคุณจะขยับขยายสาขาได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่แน่นอนในตอนแรกอาจจะมีการไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือตกลงกันไม่ได้กับเจ้าของพื้นที่แต่สุดท้ายคุณจะสามารถคลี่คลาย ผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้ ส่วนในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นจังหวะจับโคนที่ดีในการบริหารรายรับเข้ามาการจัดสรรงบประมาณการลงทุนควบคุมให้มันอยู่นิ่งขึ้น stable มีความเสถียรไม่บานปลายมีการควบคุมรายรับรายจ่ายได้ดีนะครับ แต่เตือนนิดนึงอย่าหลงระเริงหรือชะล่าใจเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ประมาทอันนี้ดวงชะตาไม่เกี่ยวนะครับจบเหตุแค่ทุกรายนะครับต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งในเรื่องของหน้าที่การงานเดือนนี้เนี่ยก็แน่นอนต้องมีการเดินทางไปไหนมาไหนเข้าสังคมเยอะขึ้นหน่อยอยู่ไม่ค่อยติดบ้านช่องห้องหับอาจจะเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่อาศัยต้องมีเกณฑ์เดินทางลงพื้นที่พบปะลูกค้าอยู่เรื่อยแนวโน้มช่วงนี้จะส่งผลเป็นแบบนั้นแต่หากจะมีจุดที่ต้องระมัดระวังหรือโดดเด่นในเดือนนี้ก็แน่นอนนะครับ ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินงานยังคงอยู่ในมุมวินาศหากคุณทำออกหน้าออกตาเกินไปเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้หาเรื่องแทงข้างหลังกำลังทำดีๆอยู่ถึงเวลาพวกเตะแป๊บเดียวเป่าหูเจ้านายคุณปิว อันนี้นะครับเป็นจุดที่ต้องเตือนสำหรับชาวราศี พฤษภ ในเดือนกรกฎาคม 2566 ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจในเรื่องหลักโหราศาสตร์หรือดูแล้วอาจารย์มีการทายรายละเอียดกลเม็ดเคล็ดลับที่แม่นยำหรือว่าเราจัดกิจกรรมอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นดูดวงไลฟ์สดหรือว่าลงใน YouTube ต่างๆดูแล้วนะครับสนใจสามารถนะครับสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงหน้าท่านได้เลยนะครับในหลักสูตรนี้เนี่ยจะมีเรื่องของรายละเอียดกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาจากเหล่าบุรพาจารย์หรือเหล่าคณาจารย์นะครับ สืบทอดต่อกันมาเมื่อเราได้เคล็ดลับนั้นแล้วผมก็จะนำเคล็ดลับนั้นมาถ่ายทอดให้กับคุณในหลักสูตรออนไลน์นี้ไม่ต้องกังวลว่า ไม่เข้าใจไม่มีพื้นโหราศาสตร์ยังไงเข้าใจแน่นอนนะครับรับประกันได้ สำหรับท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณได้ลงเรียนคอร์สนี้คุณจะได้กลเม็ดเคล็ดลับเทคนิควิธีการข้อสังเกตในแง่มุมต่างๆว่าที่อาจารย์ได้ทายแล้วนะครับผลงานที่ผ่านมาแม่นยำมีวิธีการดูการอ่านอย่างไร การเรียนออนไลน์นี้หลักสูตรนี้เรียกว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสแกน QR Code ที่ได้ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือเข้ามาถาม เข้ามาดูกันได้นะครับ